ทูหาเลข สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม สีน้ำเงินดำนะครับนะตากล้องมาดูเลขไมล์กันก่อนเลย คันนี้เลขไมล์ เดี๋ยวนะแป๊บนึง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเอ็ด นะครับ เดี๋ยวรอหน้าจอมัน รีเซ็ตแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องรายละเอียดอันอื่นกันก่อน คันนี้เป็น Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม สีน้ำเงินดำ ของแต่งก็ไม่มีมากนะครับ มี เอ่อ สติกเกอร์ Kevlar แล้วก็ชิวหน้าแต่ง น๊อตทองนะครับผม เอ่อ ที่จับ สายเบรกแต่งนะครับ น่าจะเป็นที่อุดกระจก สีทอง ตัวปี สองพันสิบเก้า ก็จะให้เป็นโช้ค upside down สีทองมาแล้วนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ กุญแจสองดอกนะ นี่ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน้าหลังออกครบหมด ไฟสูงไฟต่ำปกตินะครับ ไฟเบรกออกครบ ไฟท้ายออกครบนะครับ มาตากล้องมา ชุดโซ่สเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับผม ใหม่ๆเป็นของพระอาทิตย์ ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็มๆ รถเจ้าของเดียวนะครับผม เอกสารครบโอน ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนตำหนิ ตำหนินะ ตำหนิเราบอกกันก่อน ตำหนิมีตรงนี้ตากล้อง ตำหนิมีแค่ตรงนี้นะครับผม นี่รอยถลอก นี่ตรงนี้ มีแค่นี้นะครับ ฝั่งขวา มาดูฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมาดูทางนี้ ฝั่งซ้ายก็มีนิดหน่อย นิดๆหน่อยๆนะครับ มีแค่นี้นะครับสำหรับตำหนิ
Okay.
เปลี่ยน ก็ไม่แพงนะครับ มือสองหาได้ เราขายตามสภาพนะครับ เลขไมล์สองหมื่นเอ็ดนี่ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยกว่ากิโลนะครับ นี่โอเค สำหรับ อาร์ สิบห้า ตัวนี้ก็ถือว่าไม่สูงมากนะครับ ตากล้องไปฝั่งนู้นนะ ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ นี่ ขาแตะพื้นได้เลย ทั้งสองข้าง รถก็จะก้มๆนิดนึง ทรงสปอร์ตนะครับ นะ ฟังเสียงเครื่องกันเลย เครื่องแน่นๆนะครับสำหรับไมล์สองหมื่นกิโล แน่นไหม เครื่องแน่น ตากล้องแน่นไหม ตากล้อง ตากล้องบริเวณน้ำ โอเค สตาร์ทติดง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติด คันนี้ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ สภาพก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินสดเอาไปเพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ดับไว้ก่อน เงินสดเอาไปเพียง สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ปกติอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย จัดไปครับผม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หรือว่าใคร อยากจะผ่อนนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับผม ส่งงวดละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากใช้เพียงบัตรประชาชน เบอร์โทรศัพท์นะครับผม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะครับ นี่ ย้ำกันอีกทีนะครับผม Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์รับรถจบทุกอย่างฟรีโอนฟรีต่อภาษีพรบให้ ในราคา ศูนย์ บาทนะครับ ส่งเพียงงวดละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม นะ เดี๋ยวลองขับให้ดูกัน สักรอบหนึ่ง ดูหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดนึง ตัวนี้หน้าปัดก็จะมีบอกเกียร์นะครับผม บอกเกียร์ บอกระยะทาง บอกรอบเครื่อง บอกความเร็วนะครับผม บอกน้ำมันนะครับ ไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาไฟสูง ไฟต่ำ ตัวนี้ก็จะเป็นบอกอุณหภูมิ บอก เครื่องยนต์ถ้ามันขึ้นก็คือแสดงว่าผิดปกติ อันนี้ก็ปกติดีนะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม รายละเอียดก็ตามที่คุยกันไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ